สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Bunloet Srakaeo จะมา ถ่ายวิดีโอให้ดูสองข้างทาง ที่จะไปอีกเมืองหนึ่งนะคะทุกคน วันนี้เป็นวันที่ 28 ธันวาคม พศ 2568 นะคะ วันนี้ 25 คือวัน Christmas ของประเทศอังกฤษนะคะทุกคน เป็นวันดีของเขาอีกวันหนึ่งนะคะ วันดี ของเขามีหลายวันเลยค่ะ วันนี้อากาศที่ 5 องศาค่ะ 11 โมง 51 นาทีนะคะ 5 องศา มีแดดค่ะวันนี้ ท้องฟ้าสวยมาก นี่ค่ะบรรยากาศนะคะทุกคน ภูเขาข้างหน้าสวยมากนะคะทุกคน เราผ่านจุดนี้ตรงนี้หลายครั้งมาก เพราะว่าเรามาแต่ละครั้งเราก็จะผ่านตรงนี้ ข้างล่างจะเป็นอุโมงค์นะคะทุกคน อุโมงค์ลอดใต้ภูเขานี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม one two three สวยมากค่ะทุกคน Very very beautiful แต่มาระยะทางไม่ไกลค่ะทุกคน ระยะทางแค่สั้นๆนิดหน่อยนะคะ Yes แล้วก็ข้างหน้า นะคะทุกคน เราจะมองเห็นทะเลนะคะทุกคน ทะเลตรงนี้ค่ะทะเล เห็นไหมคะ ไปตรงไหนก็มีแต่ทะเลนะคะทุกคน เพราะว่า อังกฤษของเราจะเป็นเกาะนะคะทุกคน เราอยู่ในเกาะนะคะทุกคนประเทศอังกฤษ โอ้ยวันนี้ดวงอาทิตย์ก็ดีแท้เนาะ 2 วันแล้วเมื่อวานกับวันนี้มีแดดออกนะคะทุกคน ดีใจมากๆเลยค่ะดีมากเลย ชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าถ้าวันไหนมันไม่มีแสงแดดนี่มันมืด มันมืดไปหมดแล้วนะคะทุกคน มีแต่เมฆเอ้ยมันมีแต่หมอกลงเป็นน้ำนะคะทุกคน ถนนหนทางก็จะเปียกหมดนะคะทุกคน เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่วันนี้มันเหมือนว่าเป็นวันดีวัน Christmas นะคะ ก็เลยมีแดดมีอะไรมาให้ ท้องฟ้าสวยมาก สดชื่นค่ะ ถึงมันจะหนาวมาก แต่ว่ามันก็ยังมีแดดพอได้อบอุ่นนะคะทุกคน ทุกคนคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ในช่องน้อยด้วยนะคะทุกคน คนไหนที่ติดตามแล้วแล้วก็ ขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วก็สัญญาว่า จะนำสิ่งที่ดีมาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะเห็นดอกไม้สวยๆข้างทางเลยค่ะทุกคนสีแดงค่ะ นี่ค่ะ ฝั่งทางโน้นนะคะฝั่งขวามือค่ะ แต่มันกินไม่ได้นะคะทุกคนมันเป็นผลไม้ค่ะแต่ว่ามันกินไม่ได้ค่ะ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นผลไม้ชนิดใดนะคะทุกคนเราถามแฟนแล้วเขาก็บอกว่า บ้านเขาไม่กินกันเนาะเพราะว่า เขาไม่กินนะขนาดแอปเปิ้ลอยู่ข้างทางเขาก็ไม่กินนะคะทุกคน ใช่ค่ะเขาไม่กินกันเนาะ แต่ว่าบ้านเรานี่ ผลไม้ข้างทางอ่ะเขาจะกิน <laughs> กันนะคะทุกคนแต่เราไม่กินกันนะที่นี่
Genau.
ทุกคนคะที่เห็นข้างหน้านี่ เป็นพระราชวังนะคะทุกคน เห็นแต่หลังคาน้อยๆนะคะทุกคน เราสัญญาว่าวันหลังเราจะพามาที่นี่นะคะทุกคนแต่ว่าอาทิตย์นี้ และอีกอาทิตย์ต่อไปเขาปิดนะคะทุกคน เขาไม่ได้เปิดให้เข้าชมกันนะคะ แต่เราสัญญาว่า promise come here again yeah promise come here again นะ แฟนสัญญาแล้วนะคะทุกคนว่าเราจะมากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ประเด็นกระโดดแห้งแห้งเนาะ สวยนะคะทุกคน บ้านเขานะคะ เขาต้องการแดดมากเลยนะคะทุกคนเพราะว่าบ้านเขาไม่ค่อยมีแดดนะคะทุกคน ประเทศบ้านเรานะประเทศไทยนะโอ้ แดดร้อนแดดมาร้อน บ้านเขานะเห็นแดดนะเหมือนเขาเห็น เงินเห็นทองเลยนะคะทุกคนเขาจะชอบมากค่ะเพราะว่า นานๆมันถึงจะมีแดด บุญเลิศมาที่นี่เข้าอาทิตย์ที่3แล้วนะคะทุกคน เมื่อวานกับวันนี้เพิ่งจะมีแดดนะคะ ตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมา2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาไม่มีแดดเลยค่ะมีแต่อากาศนี่มืดไปหมด3 โมงกว่าๆเกือบ4 โมงที่นี่นะคะมืดแล้วนะคะทุกคน มันจะมืด ไปหมดเลยค่ะมันจะมืดเหมือนทุ่ม2 ทุ่ม ปกติโดยทั่วไปเลยค่ะ แล้วก็สว่างนี่ก็สว่างช้ามาก 7-8 โมงนี่ยังมืดอยู่เลยค่ะ ตามที่สัมผัสมานะคะในระหว่างที่เราใช้ชีวิตอยู่ประเทศอังกฤษนะคะทุกคนมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือวันหนึ่งอีกวันที่ดีของบ้านเขาเลยนะคะทุกคนที่มันมีแดดนะคะทุกคน ยินดีกับพวกเขาด้วยค่ะที่มีแดด ไม่หนาวมากแล้วก็มันไม่ร้อนมากมัน พอดีพอดีเลยค่ะมันดีต่อใจเนาะแล้วก็พูดบ่อยมาก อาคารบ้านเรือนของเขานะคะทุกคน สังเกตว่าบ้านเขาจะมีปล่องไฟทุกหลังคาเรือนนะคะทุกคน สังเกตไหมคะ ปล่องไฟที่เห็นนี่คือปล่องไฟเวลาเขา เปิดอีโต้ให้มันมีความอบอุ่นภายในบ้านค่ะหรือว่าสมัยเมื่อก่อนก็เป็นโบราณโบราณเป็นนิทานเล่ามานะคะทุกคนเขาจะมี ซานตาคลอสหย่อนของขวัญลงมาให้เด็กเล็กเด็กน้อยภายในบ้านนะคะทุกคน เหมือนตอนที่เราอยู่โรงเรียนเข้าโรงเรียนแล้วมันมีประวัติในไม้เราฟังนะคะ เหมือนกับในหนังเหมือนที่เราดูกันนะคะทุกคน มันมีทุกหลังคาค่ะ มีทุกหลังคาเรือนนะคะทุกคน ส่วนน้อยมากที่จะไม่มีค่ะแต่ว่าที่เห็นนี่คือมีทุกหลังคาเรือนค่ะ สังเกตว่า เสา โทรทัศน์บ้านเขาก็ยังเป็นแบบแผงนะคะทุกคนยังมีอยู่นะคะนี่ค่ะบ้านเรานี้ก็ยังมีอยู่ค่ะ แสงไม่ใช่แสงแผงโทรทัศน์แผงทีวีนะคะ ยังมีอยู่ค่ะทุกคนแปลกมาก
Hinterher.
ใครอะ
Auto. Reise.
ไม่เป็นไรรถของเราเราไปทำงานทุกวันพ่อ เรายังไม่มีเวลาที่จะล้างรถแกบอกว่ารถสกปรกหน่อยนะคะทุกคนแต่เราบอกว่าไม่เป็นไรค่ะเพราะรถเราออกไปทำงานทุกวันเราเอารถคันเล็กไปทำนะคะทุกคน ไม่ได้เอารถคันใหญ่ออกไปนะคะ ส่วนมากน้อยที่เราจะเอารถคันใหญ่ออกไป เอารถคันเล็กไว้บ้าน สวนตรงนี้ก็เป็นสวนโล่งๆนะคะทุกคนก็จะปลูกหญ้าไว้ ให้แพะเขานะคะทุกคนให้แพะให้แกะเขานะ เขาเป็นแพะแกะ นี่ค่ะ ใกล้จะถึงบ้านลูกสาวแล้ว สวนน้อยๆ Christmas ของเขาค่ะ เลิกคุย บ้านหลังนี้ไม่มีปล่องและไม่มีแผงโทรทัศน์นะคะ ไม่มีแผงทีวี แต่บ้านหลังนี้มีปล่องค่ะ บ้านหลังนี้ก็มีปล่อง บ้านหลังถัดไปไม่มีปล่อง ไม่มีแผงทีวี บ้านนี้มีปล่อง ไม่มีแผงทีวีนะคะทุกคน อย่าลืมกดติดตามนะคะทุกคน กด subscribe กดคอมเมนต์ด้วยนะคะ ฝากช่องน้อยๆ ของ Bunloet Srakaeo ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนๆ ด้วยนะคะทุกคน ใครที่เข้ามาแล้วก็มีว่าดูวิดีโอของเรานะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ ขอบพระคุณจากใจจริงเลยนะคะทุกคน บุญเลิศยังเป็นช่องใหม่นะคะทุกคน ยังไม่เก่งกับการพรีเซนต์อะไรต่างๆ นะคะทุกคน มีบ้านลูกสาวค่ะ ลูกสาวคนแรกก็มาแล้ว พ่อก็กำลังมากับแม่เลี้ยงนะคะทุกคน เราเป็นแม่เลี้ยงนะคะวันนี้ ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดคอมเมนต์ กดไลค์นะคะทุกคน กดแชร์ให้ด้วยนะคะ Bunloet Srakaeo คนนี้สัญญาว่าจะทำวิดีโอออกมาให้ดีที่สุด แต่ว่ายังไม่เก่งเท่าไหร่นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ Merry Christmas นะคะทุกคน วันนี้วัน Christmas ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของฉันนะคะ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ ด้วยนะคะ และฉันยินดีมาก จะรับฟังความคิดเห็นของคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันวิดีโอหน้ามานะคะ บ๊ายบาย <laughs>